ครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับขนมปังโฮลวีตแฮมชีสนะครับซอสฮันนี่ทาวซันนะครับที่ซื้อมาเพราะว่าคำนี้นะครับคำว่าน้ำผึ้งแท้นะครับถ้าเกิดเรารู้จักฝรั่งนะครับก็จะรู้นะครับว่าเฮ้ยฝรั่งเนี่ยเขาชอบกินน้ำผึ้งนะครับราดกับของพวกนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงกันบ้างแต่อย่างแรกอ่านส่วนประกอบก่อนกินนะครับตัวนี้ก็เขียนว่าเป็นขนมปังโฮลวีตนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แฮมหมู ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชีส เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซอสฮันนี่มัสตาร์ด หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำสลัด Thousand Island นะครับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ light มายองเนส หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคครับมาชิมกันเลยพูดง่ายๆก็คือนะครับ honey เขาเขาใช้คำว่า honey เนาะ honey mustard ครับ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ honey mustard กับน้ำผึ้งแท้อ่ะถือว่าอารมณ์อร่วยให้กันได้อ่าแกะมาก็อย่างนี้นะครับเฮ้ยมันจะดีนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องกังวลร้อนนะครับนี่พอแกะมาเป็นชิ้นก็อย่างนี้นะตรึงนะครับเป็นชิ้นขนาดนี้นะอ่าคราวนี้เราแกะดูข้างในเปิดดูพร้อมกันนะครับ แฉลงเฮ้ยตัวนี้มันติดอ่ะคือมันเวฟแล้วมันติดนะครับแกะไม่ได้โอเคงั้นชิมรสชาติเลยแล้วกันดมก่อน ก็กลิ่นเหมือนขนมปังโฮลวีตทั่วไปนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ใช้ได้อยู่ คือแป้งนิ่ม ขนมปังได้ แฮมโอเคระดับธรรมดา เนี่ยกินไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ แต่รสชาติน้ำผึ้งยังไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้เขาเขียนว่าน้ำผึ้งแท้แต่ตรงนี้เขาจะเป็นมัสตาร์ดซอสฮันนี่มัสตาร์ดครับดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนน้ำผึ้งแท้ ดังนั้นพูดตรงๆเลยมีความผิดหวัง เพราะว่าเพื่อนเป็นคนที่ชอบกินน้ำผึ้งนะครับดังนั้นเรารู้ว่าถ้าเกิดเราราดน้ำผึ้งเนี่ยตรงในขนมปังเนี่ยรสชาติเป็นยังไง อันเนี้ยเขาใช้ ฮันนี่มัสตาร์ดนะคือมัสตาร์ด รสน้ำผึ้ง ไม่ใช่น้ำผึ้งล้วน ก็มีความผิดหวังเล็กน้อยนะครับไปถามว่า กัดแล้วมีรสชาติน้ำผึ้งไหมมีแต่ว่าถ้าเกิด มันเป็นรสชาติน้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งแท้ๆแบบที่เป็นขวดราดลงมาเนี่ยไม่ใช่ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่อะใช้ได้ใช้ได้ แต่ผิดหวังกับคำว่าน้ำผึ้งแท้นี่นะครับเพราะว่า มันสู้กับเราเอาขวดน้ำผึ้งมาราดบนขนมปังไม่ได้แต่ถามว่ามีไหมมีเพราะมันเป็นคัสตาร์ดน้ำผึ้ง ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ ได้รสชาติได้อะไรอยู่แล้วรสออกกลางๆดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการเพิ่มพวกซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศเข้าไปนะเพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วถ้าเกิดใครชอบน้ำผึ้งจริงอ่ะ ก็จะต้องราดน้ำผึ้งไปอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ